จริงๆมันมีคำอยู่คำหนึ่งซึ่งอาจจะเคยได้ยินช่วง week เนี้ยอาจจะมีคนมี hedge fund พูดอยู่ก็คือ non recession recession
อื ม
non recession recession คือมันหมายถึงว่า มันเกิด recession ก็จริง มันเกิดมาก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้รุนแรง คือด้วยความที่ว่าผมเข้าใจว่า sense ของก็คือ Apollo แหละ Apollo Hedge Fund เขาพูด
อื ม
sense ของเขาคือว่า มันเกิด recession ในตัวเลข GDP จริง อาจจะตามนิยาม NBER 5 ที่ว่า 5 ดัชนีด้วยซ้ำไป แต่ว่าด้วยปริมาณเงินทั้งนโยบายการเงินการคลังที่ใส่ลงไปเนี่ยทำให้เศรษฐกิจทำให้การอัตราการว่างงานเนี่ยมันไม่ได้ลง คือมันยังอยู่โทษทีมันไม่ได้ขึ้น คือมันยังอยู่ที่ประมาณ3ปลายๆแล้วก็ความเป็นอยู่ของคนทั่วๆไปเนี่ยมันก็ยังไม่ได้แย่ คือมัน recession โดยที่มีปริมาณเงินของนโยบายการเงินและการคลังช่วย ผมคิดว่า sense ของ Goldman Sachs เนี่ย ผมมองว่าเขาอาจจะผมเดานะ ผมเดาว่าเขาอาจจะมองว่า ประเมินว่าการอัตราการว่างงานเนี่ยมันโอกาสจะขยับขึ้นไป5เนี่ย ผมคิดว่ายาก ผมคิดว่าทาง Goldman คงมองว่ายากแล้วล่ะ คือตอนนี้ดันเต็มที่ก็คือยัง 3.7 อยู่คือขึ้นมาแล้วนะ ผมว่าด้วยการที่ Goldman มองว่าการว่างงานมันโอกาสขึ้นไป 5 กว่าๆตามที่เคยคาดเมื่อปลายปีที่แล้วเนาะก็คือตลอดปลายปีที่แล้วจนมาถึง Q1 Q2 ก็ยังมองว่า 5 เนี่ย 5 นิดๆเนี่ยมันโอกาสเกิดขึ้นน่าจะน้อยลงผมเลยมองว่าถ้า logic ในแง่ของถ้าใช้ Phillips Curve นะเรื่องของ Phillips Curve เรื่องการว่างงานกับเรื่องของ inflation เนี่ยมันดูแล้ว recession มันโอกาสมันลดลง ถ้าตาม logic การว่างงานไม่สูง recession โอกาสมันเกิดน่าจะน้อยลง อันนี้เป็นแคมป์หนึ่งนะฮะแคมป์ผมว่าอาจจะถือว่าดูตัว logic ก็คือแคมป์ก็ภาษาเศรษฐศาสตร์นิดหน่อยแล้วกัน ก็คือ neo classic neo classic neo อาจจะมีเป็น neo classic ซึ่งดูภาพข้างบนลงมา แต่ถ้าสมมติผมมองงี้ ผมมองอีกมุมหนึ่งนะฮะ จริงๆผมอาจจะมองกลุ่มกึ่งๆที่ดูจากตลาดแรงงานขึ้นมา ตัวเลขล่าสุดของวันที่ประกาศ non farm payroll ประมาณ 10 วันที่แล้วเนี่ย ผมเห็นตัวเลขที่ self employed employment นะหมายถึงว่าคนที่การจ้างงานที่เป็น self employed มันขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งต้องบอกว่าปกติปีที่แล้วไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ แล้วก็เห็นตัวการจ้างงานของฝั่ง corporate เนี่ยต้องบอก cool down นิดหน่อยแหละ ก็คือถือว่า
อืม
drop ลงนิดนึง แล้วก็มีคน labor มีจำนวน labor ใน pool เนี่ยมันเยอะขึ้นทำให้เงินอัตราการว่างงานมันขึ้นมาจาก 3.4 เป็น 3.7 โดยการที่ปริมาณการจ้างงานในฝั่งบริษัทเอกชนเนี่ยมันลดลง แล้วก็ self employed ตัวเรียกว่าการจ้างงานที่ว่าเป็นงานอิสระทำงานด้วยตัวเองมันสูงขึ้น แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือ participation rate คืออัตราการเข้าร่วมตลาดแรงงานมันก็ถือว่าขึ้นนิดหน่อย 64 กว่าเปอร์เซ็นต์ ทั้ง3ส่วนนี้มันบอกอย่างหนึ่งว่าเงินที่แจกในช่วงโควิดนะ2010 2020นะฮะตั้งแต่ประมาณเดือนเมษาซึ่งตอนนี้เขาคาดกันว่าอยู่เหลือประมาณ 1.1 ล้านล้านดอลลาร์เนี่ย มันน่าจะพร่องลงเยอะแล้วล่ะเพราะว่าปรากฏการณ์แบบนี้มันแสดงว่าคนที่ได้เงินตรงนี้ มีคนคาดว่าการใช้จ่ายของคนที่เงินที่อยู่กับคนอเมริกาประมาณ 1.1 ล้านล้านดอลลาร์ตอนนี้ที่คาดไว้เนี่ยน่าจะพร่องลงเดือนละประมาณ 100,000 ล้านดอลลาร์ก็คือนะ ประมาณ 100,000 ล้านดอลลาร์ก็คืออีกประมาณสัก11 เดือนมันน่าจะหมดมันน่าจะพร่องไปจริงๆมันก็ไปประจวบกับสิ่งที่มันเกิดตัว non farm payroll report ที่ผมเกริ่นไว้ก็คือว่า คน เริ่มเข้าตลาดแรงงานมากขึ้น แล้วก็มีการจ้างงานที่ว่าเป็น self employed มากขึ้น แล้วก็ participation rate การเข้าร่วมตลาดแรงงานมันก็เยอะขึ้นด้วย 64 กว่าเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็นสัญญาณว่าตัว Great Resignation นะครับการที่ว่าปรากฏการณ์ที่ว่าการลาออกแบบ The Great Resignation เนี่ยมันน่าจะค่อยๆหมดลงแล้วแหละดังนั้นเนี่ยมันเหมือนว่าถ้าตาม logic เนี้ย เราอาจจะเห็นตัว consumption ลดลงใน report ถัดไป แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ job ไปดูตัวเลข job post to job application คือหมายถึงว่า จำนวนตำแหน่งงานที่โพสต์ในตลาด market นะครับในตลาดแรงงานโทษทีตลาดแรงงานเทียบกับ คนที่ ส่งใบสมัครเนี่ยมันลดลงมาเรื่อยๆนะฮะเหลือประมาณ 1.4 1.5 จากประมาณ 1.9 ถึง 2 ไปเมื่อต้นปีเนี่ยแม้ว่ามันยัง ในช่วงก่อนโควิดประมาณ 1.2 1.3 มันก็คือยังลงไม่ถึงก่อนโควิดหรอกแต่มันลงมาเรื่อยๆเนี่ยแสดงว่าตลาดแรงงานมันเริ่มที่จะคือหมายถึงว่าคนสมัครมันเริ่มจะเยอะขึ้นแล้วล่ะดังนั้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งว่าเม็ดเงินที่แจกไปเยอะเป็นหลัก4ล้านล้านดอลลาร์เมื่อประมาณเกือบประมาณ3ปีที่แล้วแหละ มันน่าจะพร่องลงไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นสัญญาณที่ชัดถ้ามันจะเกิดแบบนี้จริงๆตาม logic เนี้ย consumption report ในครั้งหน้าในครั้ง2ครั้งถัดไปเนี่ยถ้ามัน soft ลงเยอะๆเนี่ย มันเป็นสัญญาณได้ยิ่งชัดไปใหญ่ว่า เศรษฐกิจอเมริกาน่าจะ slow down ลงใน Q3 ค่อนข้างพอสมควร
Central Bank หรือวาณิชธนกิจขนาดใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยหรือแม้กระทั่งพี่เองเนี่ยทุกคนก็คือ นักวิเคราะห์ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปในอนาคตมันคือสิ่งที่เรายังไม่สามารถทราบได้นะฉะนั้นแต่ละคนก็มีวิวในแต่ละภาพแตกต่างกันไปก็แล้วแต่วิวนะแต่ว่าอย่าง ถ้ามองภาพในอนาคต ถ้าเป็นดัชนีที่พี่มองประจำนะฮะมันก็จะเป็นในเรื่องของตัว Conference Board ตัว Leading Economic Indicator ตัวนี้นะฮะพอดีไม่ได้เอากราฟมาให้น้องดู มันลงต่อเนื่องโอกาสตอนนี้ในการคือไอ้ดัชนีตัวนี้เนี่ยมันสามารถชี้วัฏจักรเศรษฐกิจได้ภายใน 3-6 เดือนข้างหน้า ตอนนี้เนี่ยระดับ year on year ที่ติดลบเนี่ยมันประมาณติดลบ 8% ช่วงวิกฤตทุกครั้งที่เกิดตัวไม่ว่าจะเป็น.com นะฮะตัวเรื่องของแฮมเบอร์เกอร์หรือว่าช่วงก่อนหน้านะครับผมที่เกิด วิกฤตหรือว่าเกิด recession ในอเมริกาเนี่ย ในช่วงก่อนเกิดวิกฤตเนี่ยดัชนีนี้จะลงไป-10ตอนนี้มัน-8แล้วแล้วมันวิ่งลงต่อเนื่องมันหดตัวต่อเนื่องแบบสวยงามอ่ะพี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงพอเป็นภาพเช่นนี้ก็เลย มันก็เลย พูดยากนะว่าการศึกษาของเรามันเป็นภาพเช่นนี้นะจะมีตัวเดียวที่มันแบบยังดื้อยังแข็งแกร่งอยู่ก็คือตลาดแรงงานเพราะว่าแม้แต่เรื่องของเงินเฟ้อก็ยังลงนะลงมากกว่าที่พี่คาดด้วยนะพี่คาด 4.4 ก็ตอนนี้เหลือ 4 ก็โอเคอะนะฮะก็แต่ว่าเรื่องของตลาดแรงงานค่อนข้างแข็งแกร่งจริงพอไปศึกษาในเรื่องของตลาดแรงงานจริงๆเสียดายไม่ได้เอามาลึกๆนะแต่ว่า เล่าให้ฟังแล้วกันคือเราดู non farm payroll ที่ขึ้นเดี๋ยว 300,000 กว่า 100,000 กว่าเนี่ยอันนี้เป็น flow ถ้าไปดูจริงๆมันต้องดูที่ stock คือกำลังแรงงานรวมของอเมริกาเนี่ยตอนนี้ถ้าจำตัวเลขไม่ผิดเนี่ยเขาจะมีประมาณ150กว่าล้านนะครับผม150กว่าล้าน เรื่องของตำแหน่งงานนะครับผมนะคือการจ้างงานเนี่ยซึ่งมันสูงกว่ามันยังสูงกว่าในเรื่องของตัว สมัยก่อนวิกฤตนะตอนนี้156ล้านนะครับคนจ้างงานนะปกติก่อนวิกฤตโควิดตอนปี 2019เนี่ยอยู่ที่152ล้าน ฉะนั้นมันจะต้องในช่วงต่อไปถ้าเศรษฐกิจมันแย่จากภาคการเงินมากขึ้นเนี่ยมันจะต้องมีการปรับลดคนงานออกอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆถ้าพี่จะผิดคือผิด timing คือมันอาจจะเลื่อนไปในปีหน้าหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เหมือนกับเรารู้ว่ารถกำลังมาเร็วแล้วเบรกไม่ทันเนี่ยยังไงมันต้องชนจะชนช้าชนเร็วเนี่ยไม่รู้นะครับผมแต่ว่าโอเคก็เคารพในการตัดสินใจหรือว่าเคารพในมุมมองของคุณโพเวลที่เขาบอกว่ามันมีสิทธิ์ว่าสามารถเบรกแล้วทันรถไม่ชนนะก็คือเป็น soft landing ได้แต่มุมมองพี่เนี่ยยังไงมันก็ต้องชนแล้วก็การขึ้นดอกเบี้ย1ปี 5% เนี่ยนะจ๊ะแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าจะขึ้นอีกเนี่ย พี่ว่ามันเป็นการขึ้นที่ค่อนข้างแรงมากนะครับผมตัวตลาดแรงงานตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือการจ้างงานในฝั่งของตัว ภาค การผลิตเนี่ยนะยังสูงกว่าก่อนเกิดนิดหน่อยนะก่อนเกิดโควิดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20.9 ล้านตำแหน่งตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 21.4 ล้านตำแหน่งสูงกว่านิดนึงฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจมันแย่ในระยะต่อไปเนี่ยมันก็ต้องเห็น manufacturing ที่ปรับลดคนงานมากขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยที่การจ้างงานเพิ่มขึ้น non farm เพิ่มขึ้น 339,000 ตำแหน่งเนี่ย manufacturing เนี่ยมีการปรับลดแค่ประมาณ 2,000 ตำแหน่งเท่านั้นแสดงว่ามันยังมีรูมให้ปรับลดแล้วมันจะต้องปรับลดอีกเยอะตามเรื่องของภาพความเสี่ยงอย่างนี้ซึ่งถ้าเผื่อ FED เนี่ยเขาขึ้นดอกเบี้ยอีก2ครั้งตามที่เขาประกาศในอะไรนะใน dot plot เนี่ย มันจะยิ่งกระทบต่อภาพพวกนี้ค่อนข้างชัดเจนมันก็อาจจะย่นระยะทางให้เรื่องของ recession ก็มาเร็วขึ้นก็ได้นะครับผมซึ่งก็อาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเขาแหละคือพอมองแล้วถ้าต้องการที่จะฆ่าเงินเฟ้อให้ตายเนี่ย recession มันอาจจะจำเป็นต้องมานะครับผมซึ่งอันนั้นก็คือพี่ก็อาจจะมองว่าถ้าเป็นอย่างนั้นนะการที่จะขึ้นดอกเบี้ยต่อก็เป็นไปได้แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะยิ่งแย่แล้วก็อาจจะต้องนำมาสู่การลดดอกเบี้ยแรงในช่วงต่อไปครับผมครับ
ในแง่ของพอร์ตลงทุนโดยรวมเนี่ยอันยังแนะนำให้กระชับพอร์ตอย่าลงทุนเยอะเพราะว่า ภาพของครึ่งปีหลังนะอันยังคงค่อนข้างระมัดระวังมากนะคุณอีกเรื่องของ recession ที่มันจะชัดเจนมากขึ้นตอนนี้เราจะเห็นว่าตัวเลข ISM ภาคบริการภาคการผลิตของหลายๆประเทศเนี่ยชะลอตัวลงนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งภาคการผลิตต่ำกว่า50จุดหลายประเทศละอย่างของยูโรโซนเมื่อสักครู่ที่ออกมาก็ต่ำกว่าคาดการณ์ของสหรัฐก็40กลางๆละจีนนี่ก็ออกมาถือว่าต่ำกว่าคาดการณ์นะครับดังนั้นยังแนะนำว่าลงทุนด้วยพอร์ตจำกัดนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ทำมาให้ดูนะครับว่าจริงๆตอนนี้ประเทศหลักๆเช่น เยอรมันกับไต้หวันนี่เข้าสู่ technical recession แล้วนะครับ
อืม
ก็คือ GDP ติดลบไปแล้ว2ไตรมาสติดนะครับเพราะฉะนั้นก็ภาพของครึ่งหลังเนี่ยอันเชื่อว่า
อืม
ภาพของ recession น่าจะปกคลุมตลาดหุ้นทั่วโลกแล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกมีโอกาสที่จะปรับฐานลงครับเพราะฉะนั้นก็ยังเน้น ระมัดระวังละกันแต่ไทยเราเนี่ยถ้าเรา underperform ตั้งแต่ช่วงก่อนเลือกตั้งจนถึงช่วงหลังเลือกตั้งถ้าเมื่อใดก็ตามที่จะตั้งรัฐบาลได้ก็มีโอกาสที่จะพลิกกลับมา outperform ได้ครับ